ยินดีต้อนรับเข้าสู่เข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ
อร่อยนะ
อะไรคะ อะไรอร่อย
ซีอิ๊วผัดซีอิ๊วอร่อยทุกอย่าง
ใครทำใครทำ
อร่อยทุกอย่าง
ใครทำใครทำ
ครัวครับ
แม่ครัวแม่ครัวชื่ออะไรเนาะ
ชื่อพี่อะไรนะพี่อ้อยเหรอ
อืมซีอิ๊วนะก็บอกอร่อยอร่อยจ้ะอร่อยก็กินเยอะๆนะทานเยอะๆนะคะ อืม นี่ค่ะ
เลยวันที่สิบค่อยลด
อ่าวันที่สิบค่อยลด โอ้ มันจะลดทันไหมเนี่ย
เลยเลยเลยวันที่สิบค่อยลด
อ๋อ <chuckles> อ๋อเลยวันที่สิบค่อยลด
ตอนนี้ลดไม่ได้
จ้ะ
กับข้าววิจาอร่อยอร่อย
โอ้จ้ะอร่อยทานเยอะๆทานเยอะๆเอาแล้วทางนี้อร่อยไหมทางนี้อร่อยไหมกลุ่มนี้อร่อยไหมอร่อยไหมผัดอะไรคะผัดอะไรผัดอะไร
ฮะแอน
ปาด
ไม่ไม่บอกไม่อร่อยไม่ได้เพราะมานั่งคุมเองเลยเออ
อ่ะอ๋อนั่งคุมเองเลยนะดูนะแม่ครัวนั่งคุมเองเลยถ้าไม่กินหมดจานไม่ได้นะโดนคุมฮะดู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 หน้าคนผัดนะพี่น้อง เออ
แซ่บอีหลีเด้
อ่ะแซ่บแซ่บโอ้หมดกะละมังเลยเหรอเนี่ย
เอาอะไรเพิ่มไหมส้มตำเพิ่มอีกไหมคะไม่จ้ะ
โอ้โหส้มตำผัดกะเพราฮะ
โอเค
เดี๋ยวดูซิอะไรหมดเกลี้ยงเลย
ไอ้รถบอกว่าไปบ่ได้
โอ้โหใกล้จะหมดแล้ว อืมผัดซีอิ๊วนะผัดซีอิ๊วผัดกะเพราส้มตำฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปตำเจเหมือนกันนะพี่น้อง อืม
ก็ได้แต่คนมากินข้าวเอ่อกินกินเจนี่แหละ
<laughs>
ไม่กินอย่างน้ำเขาก็ไม่ได้
นี่ข่อยก็ลดนะเนี่ย มื้อเช้าก็ยังไม่กินข่อยจะกินมื้อเดียว
โอ้ยเขาให้ลดมื้อเย็น ตัวเองไปลดมื้อเช้า
ไม่ไม่ไม่ เขาเขาจะกินมื้อเดียวจ้าวันนี้
มื้อมื้อเช้าเป็น
ใช่ มื้อเย็นก็ไม่กิน จะกินมื้อเที่ยงนี่แหละ มื้อบ่าย นะ
ไม่เอาไม่ไม่ใช่ไม่ไม่เอา
อ่ะโฮไปโฮไปโฮไป
ผ่านหมดเลย
อืม
อย่างน้อยๆก็หันไปก็เห็นแหละ
ไปกับไปกับใครทำกับใครเพื่อนพัน
เออทำกับเพื่อนเจ้าน่ะ
ทำกับเพื่อนพัน
หาตัวซอยเพื่อนพันเจ้า
อ่าอาจจะไปมากินข้าวกินน้ำกันเด้อจะเป็นลมเป็นแรงเด้อเสือเหลืองเอ้ย
มือนี้มือนี้มีหยังกินมือนี้
เสือเหลือง
<laughs>
เดี๋ยวขอถ่ายคลิปที่สองพอวันนี้ก่อนนะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่เหรอ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
โอ้โห
นี่เพิ่งจะได้คลิปที่สองนะวันนี้
โอ้โห
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจ
อ่ะ อ่ะ อืมคึกคัก
นี่ได้ได้คลิปละหมื่น
ให้ย่า
คึกคักครัวกลาง
คลิปละหมื่น
กอก
คึกคัก ทีมงานนะทีมงานจะมากินข้าวแล้วตอนนี้
ด่านติดด่านติดติดด่านใช่ไหมติดด่านให้ด้วยนะคะ
อืม อืม
ขอบคุณค่ะ
สารภาพมาคลิปที่เท่าไหร่
สวัสดีค่ะ
สารภาพมา
คลิปคลิปที่สี่
สารภาพมาดีๆ
โอ้
สารภาพมาซะดีๆ
<laughs> เสือเขาบอกว่าผัดซีอิ๊วอร่อยมากเสือ เออผัดซีอิ๊วนะฮะ พี่อ้อย พี่อ้อยนะฮะ โอ้โห นะ มีมีกับข้าวเยอะเลยเสือเอ้ย เออคึกคักคึกคืนนะ ไปดูซิไปดูซิ
ต้องถามเชฟ
โอ้เชฟเชฟเชฟ
ถามเชฟตุ๊กกี้ก่อน อันนี้ของ
เชฟ
ของพี่อ้อยนะ พี่อ้อยทำผัดซีอิ๊ว อันไหนส้มตำอยู่ไหน
<laughs> เบื้องหลังเบื้องหลังเราถ่ายเบื้องหลังพี่น้อง
ปรุงรสพอแล้ว
เอา เนี่ย
พอแล้วกำลังกินกันอยู่ตอนนี้
อืม
แล้วผัดกะเพราล่ะ
อ่า
ผัดกะเพราป้าไทยบ้าน
ตอนที่บ้านแม่ครัวเยอะมากเลย
อืม
ใช่ค่ะ
วันนี้เนาะ
โอ้แม่แม่ครัวเยอะแม่ครัวเยอะ
ครัวเลยชิมก่อน
ค่ะ
ถ้าจะให้อร่อยนะต้องกินผัดซีอิ๊วราดกะเพราแล้วก็ราดส้มตำ
โอ้
เออ
ย บวกเลยแมันบอก
เออจะได้ครบครบทุกรสชาติเดี๋ยวเสือจะกินให้ดู
<laughs>
ลุกลุกลุกได้อยู่อ่ะ
เอ้าทำไมทางนี้ทานคนเดียว ชาร์จแบตเตอรี่ด้วยใช่ไหมนี่
ชาร์จแบต
โอ้ย
แอนแบตเสื่อมแน่นอนเลย
ค่ะ
เพราะว่ามันตกพื้นแล้วมัน
จ้า อ่ะ เอฟ ซี เขาเรามาตอนที่เขาจะกินเสร็จแล้วนะ โอ้วันนี้ลมเย็นสบายโอ้ โอ้ย
ต้นคริสต์มาสจะล้ม
วันนี้ลมเย็นลมเย็นลมเย็น
เอฟ ซี บอกว่า
อืมโอ้โอ้ลมมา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 
ไมคริสต์มาสให้มากางออกอีก
โอ้โห เสือเสือเสือลมลมลม โอ้โหดู <laughs> เออ เออลมลมลมโอ้คือคักคือคืนนะงานนี้ เออ โอ้ อ้าว อ้าวทำไมทางนู้นมีอะไรน่ะ เอา เออทางนั้นพิงไฟแล้วทางนั้น เออ
เขาร่าเริงอะไรสองคนนั้นน่ะ
เออ เฮ้ยเฮ้ย
ร้องเพลงร้องเพลงเดิมไทยเดิม
โอ้ไทย
ศิลปินศิลปิน
เฮ้ย
ศิลปินดัง
เฮ้ย
คอยพี่ไทยคอยเกอ
โอ้ยเกอ
ในคืนลมหนาวพัดมา
เฮ้ยแนทแนทแนท
ลมหนาวพัดมา
เอาทำไมเสียงเป็นอย่างนั้น
อะไรกินอะไรเนี่ย
กินอะไรเด็กกินอะไรเด็ก
พอดี เนื่องในโอกาสที่เลี้ยงส่งทางผู้หมวดเพื่อจะเดินทางกลับแล้ว
อ้าวเลี้ยงส่งเลยเหรอ
เออเพื่อจะเดินทางกลับแล้ว
โอ้เลี้ยงส่งเลี้ยงส่งเลยเลี้ยงส่งเลย
เราก็ต้องเลี้ยงส่ง
เดี๋ยวมาใหม่
โอ
ครับ
้
ส่งสำหรับวันนี้วันพรุ่งนี้ก็มาใหม่
อ๋อพรุ่งนี้มาใหม่
เพลงทรงเลยเด้อ
เออเออ
เออ
ส่งอยู่ประมาณสิบชั่วโมง
เออ ครับผม
เออ
อาหารก็อุดมสมบูรณ์ได้นี่เป็นแบบบุฟเฟ่ต์อย่างดีได้นี่เออ
เออ บุฟเฟ่อย่างดีเอ๊ะทำไมเห็นกุ้งตัวหนึ่ง
ผัดไทยผัดไทยผสมผัดกะเพรา
เออ
เออ
ผัดไทยผัดกะเพรา
ตำกุ้งสดตำ
ซีอิ๊วผัด
ตำ
กุ้งสด
ซีอิ๊วผัดซีอิ๊ว
กุ้งสดเออ
เอาเสีย
มาจากสามที่บนไหนนี่เออ
อันนี้คือแบบตักรวมกันเลย <laughs> ตักรวม
เออ
ส่วนตามกุ้งสดก็มาจากพูนน้องตุ๊กกี้คนสวยเรานะครับ
กินเหมือนพระอรหันต์เลยเนาะ
เชฟ
รวมกันเลยรวม
วาย
รวม
กันเลย
เออ
กันเลย
แล้วก็มีผัดกะเพราอีกต่างหากบ้านนี้
เออเอาน้ำเทลงไปเลยงั้น
แล้วก็ผัด ผัดอะไรเนาะเป็นอันนั้นนะผัดเส้นนะนะ
รวม เขาเรียกว่ารวมมิตร
เออ
เออรวมมิตรเออเพื่อเป็นการนิมิตหมายที่ดีที่เราจะได้ส่ง นะครับทางท่านผู้หมวดเพิ่น
จ้าเพื่อนจะ
เดินทางเดินทางเนาะ
เดินทางกลับ
โอ้
เมื่อกี้ก็บอกบอกลุงช่างแล้ว
จ้า
ครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ค่ะ
แล้วมื้ออื่น
เ
ค่ะ
เพิ่นก็มาใหม่ดอกนะครับ
ค เพราะวันที่เจ็ดเป็น
ใจเพิ่น
อืม
วันรัฐธรรมนูญวันหยุดราชการ
ไม่อยากกลับเลยเออ แต่ว่าอ่าด้วยภาระหน้าที่การงานเนาะท่านเนาะ
ครับผม
เอออ่ะ
นะครับก็ประมาณนี้ต้องขอบคุณนางเอ่อ
ทางแม่ครัวเนาะ
ทำให้ครัวโอ้ยสุดยอดไหนเออ
จัดเต็มจัดเต็มทุกมื้อ
นะครับ บางอย่างนี่เขาคืดที่เพิ่นดำเนินการเสร็จเลย
เอากินเลยมันจะเซ็ง
อืม โอ้แมนประมาณนั้นแหละครับเออ
<laughs> มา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 
มันยังไม่ได้กินเลย
มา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 
อ่าอ่าอ่าเอากินร่วมด้วยช่วยกันนะพี่น้องเด้อ
เออเอากินกินไปกิน
นะครับ สุดยอดนะครับ
ครับขอบคุณครับ
กินก่อนกินก่อน
เออ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม
เลย อ่า กินก่อนเลยกินก่อนเลย
นะครับแล้วทางทางไอ
อ่ะ
ภาษาลุงเสือมามาภาษา
นี่นะ เอาแซบเชิญแซบเชิญแซบ
มาเด้ อมาเด้อมาเด้อ
อ่าน้องแอนมา
เอาเชิญแซบเดี๋ยวคอยก็จะ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โอ้อาหารเจอย่างนี้นะนี่
ไปทำกับข้าวคอยแล้ว เออเดี๋ยวคอยก็ไปทำกับข้าวคอยกิน จ้ะนี่นะภาษาเชิญแซบเชิญแซบผัดซีอิ๊วนะคะ
ผัดซีอิ๊วฝีมือป้าอ้อยแซ่บ
จ้ะ เอออร่อยอร่อยนะจ้ะไม่เส้นมันนุ่มด้วยเนาะ นี่นะคะก็เขาเรียกว่าคึกคักคึกคืนกันเลยทีเดียวนะเพื่อนบ้านก็มาช่วยเขาเรียกว่ามาช่วยงานนะคะอ่าแล้วก็มาซ้อมด้วยนะคะมาซ้อมท่าใหม่ด้วยติดตามชมนะคะในวันงานจริงเลยนะคะเอ่อเพลงใหม่องค์ปู่นะท่ารำเป็นยังไงก็รอติดตามชมนะเขาเรียกว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ นะคึกคักคึกครื้นคึกคักคึกครื้นนะนะอิ่มบุญด้วยอิ่มท้องเนี่ยค่ะอืมขอบคุณมากๆเลยนะคะ <laughs> ค่ะขอบคุณมากค่ะจ้ะ อ่ะนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ